5, 4, 3, 2, 1.
นี่นะครับคือเราพาน้องควายนะครับผมมาลงน้ำนะครับผมก็ กำลังเล่นน้ำอยู่ในคลองเลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับผมที่สนใจนะครับอยากจะมาเที่ยวชมนะครับคอกควายกลางทุ่งนะฮะเป็นคอกควายนะฮะ เล็กๆนะครับผมในเขตตำบลไทรย้อยอำเภอเนินปางจังหวัดพิษณุโลกนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่ บ้านแก่งทรายนั่นเองนะครับผมก็กำลังพัฒนาสายพันธุ์นะครับตอนนี้ผมก็เพิ่งกำลังเริ่มเลี้ยงนะครับผมแล้วก็กำลังพัฒนาสายพันธุ์นะครับผมก็มาดูกันได้นะครับผมนี่นะครับคือ บรรยากาศนะครับผมที่ให้น้องหลังจากกินแล้วนะครับก็ลงเล่นน้ำนะครับปกติของเขาเลยนะครับผม เดี๋ยวเราก็มาชมกันต่อเลยนะครับ และเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือนะครับบรรยากาศของ น้องควายนะครับที่กำลังเล่นน้ำอยู่นะครับผมแล้วก็อีกสักพักนะครับเราก็จะพาน้องควายนะครับไปนะครับผม มัดใต้โคนต้นไม้นะครับผมเพื่อให้เขาพักผ่อนนะครับผมตอนนี้น้องควายได้กินอิ่มแล้วนะครับผมแล้วก็ เวลาบ่าย 3 โมงนะครับเราก็จะพาน้องออกมากินอีกหนึ่งรอบนะครับผมก็เป็นการผ่อนคลายให้น้องได้เล่นน้ำไปนะครับผมและนะครับผมเมื่อกี้ก็ได้เห็นทั้งบรรยากาศของน้องควายได้เล่นน้ำแล้วก็เห็นบรรยากาศนะฮะรอบๆข้างนะครับผมในพื้นที่ของการเลี้ยงควายของเราเองนะครับผมตอนนี้นะครับเราก็เพิ่งได้เริ่มจากการศึกษาแล้วก็เริ่มเรียนรู้นะครับพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับผมก็อย่าลืมนะฮะกด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับผมแล้วก็กดติดตามแฟนเพจไว้ให้ด้วยนะครับผม คอกควายกลางทุ่งนะครับผมก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับวันนี้ลาทุกๆท่านไปก่อนนะครับไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย